มาต่อกันอีกรอบนะครับคันเดิมเนาะ คันนี้นะครับ Civic FB เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เมื่อกี้ผมทำคลิปไปนะครับอีกคลิปหนึ่งคือเปลี่ยน O-ring VTEC นะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปล้างทำความสะอาดกันนะครับ ตอนที่ผมกำลังจะเอารถออกไปล้างนะครับเนาะออกไปขับลองดูว่ามันรั่วไหมได้ยินเสียงหอนหน้าเครื่องนะครับ ผมก็แจ้งเจ้าของรถละนะครับว่าของมันหอนนะครับ ผมก็เลยเอาเกจนะครับมาจับน้ำยาดูนะครับแรงดันแอร์เป็นปกตินะครับ40กับ200นะครับ แต่ว่าผมปล่อยน้ำยาแอร์ออกมานะครับใส่มือดูนะครับมันแห้งนะครับมันไม่มีน้ำยาเลยมันไม่มีน้ำมันคอมเลยนะครับมีแต่น้ำยาแอร์เย็นๆแค่นั้นเองนะครับปกติแล้วถ้าเราปล่อยใส่มือเนี่ย มันจะต้องฉ่ำๆเปียกๆหนืดๆนะครับ เนาะอันนั้นถือว่าดีนะครับมี ในระบบค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้ามันเยอะไปก็ไม่ดีนะถ้ามันเปียกมือเลยอ่ะมันจะหนักคอมแอร์นะครับมันก็ไม่ดีนะครับ อันนี้ผมก็เสนอเจ้าของรถนะครับ แวกน้ำยาแอร์ใหม่เลยนะครับ ตวงน้ำยาแอร์ใหม่ตวงน้ำมันคอมใหม่นะครับตอนนี้ผมก็กำลังแวกอยู่นะครับเนี่ย แวกเติมให้นะครับ คันนี้ มันเป็นเหมือน Toyota Camry D4S ของผมนะครับ คันนั้นอ่ะที่รถที่บ้านผมเนี่ย คันนั้นตู้รั่วนะครับเนาะตู้รั่ว แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอ่ะตอนแรกนะครับก็ว่าน้ำมันคอมก็คงมีก็เลยเติมไปสักรอบสองรอบค่อยเอามาถอดดูนะครับพอถอดออกมานะครับ รถผมเองก็น้ำมันคอมแห้งนะครับแต่ดีที่คอมไม่พังนะครับ ก็คอมไม่พังคันนั้นไม่แค่130,000 140,000เองนะครับตู้แอร์มันรั่วเนาะคันนั้นผมก็ยกระบบนะครับเปลี่ยนตู้แท้แผงแท้นะครับคันนั้นต้นทุนก็ เกือบหมื่นนะครับขนาดทำเองนะเป็นช่างเองเป็นเจ้าของรถเองนะครับต้นทุนเกือบหมื่นแล้วอะครับถ้าไปจ้างเขาก็คงจะมี20,000อะผมว่านะ คันนี้นะครับ น้ำมันคอมแห้งแต่เรายังไม่รู้สาเหตุว่าแห้งเพราะอะไรนะครับ อย่างแรกนะครับรถคันนี้อาจจะเคยซ่อมแอร์มานะครับอาจจะเคยเปลี่ยนตู้แอร์ในรถมาหรือเปล่าแล้วน้ำมันคอมมันแห้งเขาไม่ได้เติมเพิ่มให้นะครับอย่างที่สองนะครับที่เคยเจอเลยคือรั่วนะครับ บางทีแอร์มันรั่วแล้วเจ้าของเก่าเขาอาจจะไปเติมน้ำมันเติมน้ำยาแอร์มาเติมตลอดนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เติมน้ำมันคอมเพิ่มให้นะครับก็ทำให้น้ำมันคอมมันแห้งได้อย่างที่สามนะครับที่เคยเจอคือ ไม่รั่วไม่ซึมแต่ว่ามันแห้งไปในตัวมันเองนะครับ เหมือนกับน้ำนะครับมันระเหยแห้งออกไปนะครับ ก็ทำให้มันแห้งได้นะครับคราวนี้ก็เจอก่อนนะครับก็เลย เดี๋ยว เติมน้ำยาแอร์ไปละเติมน้ำมันคอมไปละนะครับกำลังแวกเดี๋ยวก็ลองเติมน้ำยาแอร์ดูถ้านะครับคอมแอร์มันเงียบ เป็นปกติก็จบงานละนะครับไม่มีอะไรแต่ครั้นี้แอร์เย็นนะเย็นฉ่ำเย็นจนหนาวครับแรงดันแอร์ดีด้วยนะครับ เข็มฝั่ง high ไม่มีสั่นไม่มีแกว่งเหมือนแผ่นดินไหวนะครับ รถ Honda อีกอย่างนะครับโรคประจำตัวมันฝั่ง high ชอบสั่นนะครับพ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 ับแต่ว่าเย็นนะสั่นพับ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 เลยแต่ว่าเย็นอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะ แต่ low นิ่งนะ low นิ่งกริบแต่ high สั่นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่รถยี่ห้ออื่นอ่ะ high นิ่ง low นิ่งเข็มไม่สั่นนะครับ มีรุ่นเนี้ยเวลาเราเปลี่ยนตู้เราต้องเปลี่ยนวาล์วด้วยนะครับ บังคับเปลี่ยนเลยนะครับ คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็รอแว็กอยู่นะครับก็เนี่ยครับแว็กจนท่อบี้เลยนะครับเนี่ยแว็กให้เยอะที่สุดนะครับ เอาความชื้นเอาอะไรออกให้มากที่สุดเนาะ แล้วเราก็เติมน้ำยาแอร์กันนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม